สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหาที่เราได้รับมานะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจแนวคิดจากธรรมบรรยายของพระภิกษุที่น่าสนใจท่านหนึ่ง คือหลวงตาสินทรัพย์หรือที่หลายๆ คนอาจจะรู้จักในนามพระสิ้นคิดนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เนื้อหาก็จะเน้นไปที่การรับมือกับความหนักใจในชีวิตเรานี่แหละครับ ผ่านมุมมองทางพุทธศาสนา โดยเฉพาะเรื่องความคิดกับการปฏิบัติธรรม
ใช่เลยค่ะ เนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้ ส่วนใหญ่ก็มาจากบทสนทนาคำสอนที่หลวงตาท่านให้ไว้นะคะ มีประเด็นน่าสนใจเยอะเลย ทั้งเรื่องธรรมชาติของธรรมะ การให้ทาน แล้วก็ที่สำคัญมากๆที่ท่านเน้นคือการฝึกฝน คือฝึกเพื่อรู้เท่าทัน แล้วก็หยุดความคิดปรุงแต่ง อันนี้ท่านมองว่าเป็นแก่นเลยค่ะ
โอ้ น่าสนใจครับ งั้นเราเริ่มตรงนี้เลยดีไหมครับ เรื่องความคิดปรุงแต่ง หรือที่ทางธรรมเรียกว่ามโนสังขารเนี่ยหลวงตาท่านมองว่า สิ่งนี้คือสมุทัยเลย
ใช่ค่ะ คือตัวเหตุแห่งทุกข์โดยตรง
เป็นต้นตอของความทุกข์ แล้วก็ยังเป็นเหตุให้เกิดภพชาติด้วย ซึ่งท่านอธิบายว่าไม่ใช่แค่เกิดตายทางร่างกายนะครับ
ไม่ใช่ค่ะ แต่หมายถึงการเกิดดับของสภาวะจิตเราเนี่ยแหละค่ะ ในแต่ละขณะเลยมันเกิดดับดับตลอดเวลาถ้าเรายังปรุงแต่งอยู่
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
เพราะฉะนั้นการปฏิบัติภาวนาในแนวทางของท่านก็เลยมุ่งตรงไปที่การหยุดคิดนี่แหละค่ะ เพื่อจะออกจากทุกข์ตรงนี้เข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าอสังขตะ คือไม่ปรุงแต่งแล้วหลุดพ้นจากความคิดไปเลย
อืมอืมแล้วที่ท่านแยกเรื่องปัญญาระหว่างทางธรรมกับทางโลก อันนี้น่าสนใจครับ ที่ว่าปัญญาทางธรรมเนี่ยมันเกิดจากความสงบ พอความคิดหยุด
ใช่ค่ะ พอหยุดคิดปรุงแต่งแล้ว ความรู้ตามจริงมันจะผุดขึ้นมาเอง มันต่างจากปัญญาทางโลกที่เราใช้กันทั่วไปที่ต้องอาศัยความจำการคิด การใช้เหตุผล ซึ่งแบบนั้นมันมักจะนำไปสู่ความเห็นต่าง ขัดแย้งกันได้ง่าย
ครับครับ
หลวงตาท่านก็เล่าประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ท่านอ้างว่าเคยเข้าถึงสภาวะสิ้นคิดได้จริง ๆ หลังจากการปฏิบัติแบบเข้มข้น ท่านบอกว่ามันทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจแบบใหม่เลย ที่ต่างจากเดิมมาก ไม่ได้ผ่านการคิดเลยค่ะ แต่รู้ขึ้นมา
อ๋อ ฟังดูน่าทึ่งนะครับ แล้วจากเรื่องจัดการใจตัวเอง ท่านก็ขยายไปเรื่องการกระทำภายนอกด้วย อย่างเรื่องการให้ทาน
ค่ะ เรื่องทานความเมตตา
ท่านมองว่าเป็นการแสดงน้ำใจที่ดี ไม่ควรกีดกันเรื่องชนชั้นหรือเวลาเลย มีตัวอย่างที่ชัดๆ ตอนท่านช่วยซ่อมหลังคาโรงพักที่รั่วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นเหมือนวัดเองก็อาจจะยังมีหนี้สินอยู่ด้วยซ้ำ
ครับ แต่ท่านก็ตัดสินใจช่วย
ค่ะ อันนี้มันสะท้อนถึงปัญญาในการจัดลำดับความสำคัญนะคะ คือมองเห็นความเดือดร้อนตรงหน้าที่ต้องรีบช่วยก่อน แล้วก็ยังแสดงถึงการบริหารจัดการที่เป็นระบบของท่านด้วย
แล้วก็มีอีกเรื่องที่เกี่ยวข้องกันคือเรื่องเจตนาในการกระทำ
อือันนี้สำคัญมากค่ะ
ท่านยกตัวอย่างเรื่อง กวาดลานวัดอาจจะไปโดนมด หรือเดินไปเหยียบกบโดยไม่ตั้งใจ
ค่ะ ท่านชี้ว่ากรรมมันอยู่ที่เจตนาเป็นหลัก
ถ้าไม่ได้ตั้งใจก็คือ
ก็ไม่เป็นไรในแง่ของกรรม แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือ พอกลับมารู้สึกไม่สบายใจเนี่ย ต้องจัดการความรู้สึกในใจเราเองให้ได้
อ๋อ คือจัดการที่ใจเราเป็นหลัก
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นที่ต่อเนื่องกัน คือท่านเตือนเรื่องการยึดมั่นในความเห็น หรือทิฏฐิ คือไม่ให้ยึดว่าความเห็นเรานี่แหละถูกที่สุด คนอื่นผิด หรือที่เรียกว่าสัตตทิฏฐิ
เพราะอะไรครับ การยึดแบบนั้น
เพราะมันจะกลายเป็นอัตตาตัวตนขึ้นมาค่ะทำให้เกิดการแบ่งแยกฉันเขาเราของฉันของเธอ
หมายความว่าธรรมะจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่มีแบ่งแยก ไม่มีเจ้าของแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ถูกต้องค่ะ ท่านอธิบายว่าธรรมะแท้ๆเนี่ยเป็นสากล มันไม่มีของแท้ของปลอม ไม่มีเราไม่มีเขา คนที่เข้าถึงความจริงอันเดียวกัน ก็จะเห็นเหมือนกันไม่ขัดแย้งกัน
อ๋อ ที่ขัดแย้งกันส่วนใหญ่ก็เพราะความคิดเหตุผลมุมมองที่ต่างกันไป
ใช่ค่ะ ก็คือผลจากความคิดปรุงแต่งนั่นเอง
เข้าใจแล้วครับ ทีนี้ในทางปฏิบัติจริง ๆ หลวงตาท่านเน้นวิธีไหนเป็นพิเศษครับ
ท่านจะเน้นสอนจากประสบการณ์ตรงของท่านเองเลยนะคะ โดยเฉพาะอานาปานสติ
การตามรู้ลมหายใจ
ค่ะ ท่านเชื่อว่าวิธีนี้เหมาะกับจริตท่าน และนำไปสู่การพ้นทุกข์ได้จริง ท่านอาจจะเล่าถึงประสบการณ์ตอนภาวนาที่ บางที่คนฟังอาจจะรู้สึกว่ามันลึกลับนิดๆ เช่น เห็นแสง ได้ยินเสียงอะไรแบบนี้นะคะ แต่ท่านก็จะย้ำเสมอว่าธรรมะจริง ๆ ไม่ใช่เรื่องลึกลับนะ
แต่เป็นเรื่องลึกซึ้ง
ใช่ค่ะ ลึกซึ้ง แต่ทุกคนต้องศึกษาต้องเข้าถึงด้วยตัวเอง ผ่านการลงมือปฏิบัตินี่แหละค่ะ
เน้นการลงมือทำประสบการณ์ตรงจริง
จริง ๆ ค่ะ สรุปง่าย ๆ ก็คือเนื้อหาที่เราดูกันมาทั้งหมดเนี่ย ชี้ว่าแนวทางของหลวงตาสินทรัพย์ให้ความสำคัญมากๆ กับการจัดการที่ต้นตอ คือความคิดปรุงแต่ง ต้องรู้เท่าทันสภาวะจิตใจเรา แล้วก็ดำเนินชีวิตด้วยความเมตตาทั้งต่อตัวเอง ต่อคนอื่น โดยมีอานาปานสติ การรู้ลมหายใจ เป็นเครื่องมือหลักในการฝึกฝนจิตใจค่ะ
ครับ เป็นมุมมองการปฏิบัติทางจิตที่ ชวนให้คิดตามมาก ๆ ครับ แล้วก็มีประเด็นทิ้งท้ายที่น่าสนใจให้เราลองไปคิดกันต่อได้นะครับว่า ถ้าความคิดปรุงแต่งมันเป็นต้นตอสำคัญของความทุกข์จริง ๆ อย่างที่หลวงตาท่านว่าเนี่ยชีวิตที่ความคิดเหล่านี้มันเข้ามามีอิทธิพล หรือครอบงำเราน้อยลงได้จริง ๆ มันจะมีหน้าตาเป็นยังไง หรือมันจะส่งผลต่อประสบการณ์ในชีวิตประจำวันของเรา แตกต่างไปจากเดิมได้แค่ไหนนะครับ